สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าปุ้มจะ เอ่อ มาให้เพื่อนๆดู วิธีการทำ ขวด ขวดใส่ปุ๋ยนะคะ นั่นก็คือการที่เราเอาขวดน้ำดื่มนะคะ หรือน้ำอัดลมเนี่ย จะดีกว่า เพราะว่าขวดเขาค่อนข้างจะแข็งกว่าน้ำดื่ม ทั่วๆไปนะคะ นี่ป้าปุ้มก็เอามา ตัด ตัดตรงนี้ให้เป็นเป็นฝาเปิดนะคะ โดยที่ไม่ได้ตัดให้ขาดออกจากกันนะคะ แล้วก็ใช้หัวแร้งเจาะรอบๆขวดนะคะ รวมถึงที่ปากขวดด้วย อันนี้มันเป็นน้ำอัดลมขวดค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นกระถางที่ป้าปุ้มจะเอาไปฝังไว้นี่ก็ต้องใหญ่พอสมควรนะคะ เขาเขาค่อนข้างจะกินพื้นที่นะ ถ้า เพื่อนๆปลูกในกระถางเล็กๆ ก็เราไปเลือกขวดน้ำที่ไซส์เล็กๆได้นะคะ โดยการตัดแบบนี้คล้ายๆกันนะคะ จริงๆมันก็มีข้อเสียตรงนี้นะคะ เพราะว่า ป้าปุ้มสังเกตว่า ถ้าเรา ตัดออกไปหมดเลยเนี่ย มันก็จะปิด ปิดไม่ได้ พอปิดไม่ได้ปุ๊บ อืม มันก็จะมีพวก หนูเนอะ หนู ไม่หนูก็อาจจะมีตัวอะไรสักอย่างมา คุ้ยเศษอาหารนะ เศษอาหารที่ออกจากครัวเรือนบ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกผักผลไม้หรือว่า เศษข้าวข้าวสวยอะไรประมาณเนี้ย เราจะใส่เข้าไปในเนี้ย เดี๋ยวจะมีพวกหนูมากินนะคะ ก็เลยต้องตัดแบบนี้นะ ไม่ให้ขาด แต่ข้อเสียก็มีนะคะ คือมันก็ อย่างที่บอกมันก็ไม่ค่อยสนิทเนอะ เอ่อ ป้าปุ้มไปเห็นอีกคลิปหนึ่งของ น่าจะเป็นชาวต่างชาติเนี่ยแหละ แถวๆเพื่อนบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นเวียดนามนะ เขาจะเป็นกระปุก กระปุกทรงสูงๆนะ ป้าปุ้มจำชื่อช่องไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่สามารถให้เครดิตเขาได้นะ พอดีวันนั้นเปิดไปแล้วเออเห็นเนาะ เออ ก็เข้าท่าดีนะ ตรงที่เขาว่าเป็นกระปุก กระปุกทรงสูงแล้วมันเป็นฝาเกลียวนะคะ แล้วเขาก็ใช้วิธีเจาะอย่างนี้คล้ายๆกันนะคะ เนี่ยเพื่อที่จะทิ้งเศษอาหารเพื่อให้เป็น เป็นอาหารของพืชที่เราเราปลูกไว้นะ เป็นปุ๋ยนะคะ เป็นฝาเกลียวเนอะ พอเป็นฝาเกลียวมันก็เปิดปิดง่ายนะคะ แล้วก็ตัวอะไรมันก็เข้าไปไม่ได้ แต่อย่างเงี้ยมันก็ถึงกับว่า บางทีมันมันก็ไม่ปิดสนิทสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะมี ไม่แน่มันก็อาจจะมีพวกแมลงวันเนี่ยบินเข้าไปไข่ในในเศษอาหารนะ แต่ป้าปุ้มก็จะรดน้ำ ทุกเช้านะคะ จะผสม อี เอ็ม เข้าไปนิดนึงนะ เพื่อให้ให้ ขยะจากครัวเรือนเราเนี่ยมันย่อยสลายง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เร็วขึ้น เพื่อที่เราจะเติมเข้าไปใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นการ กำจัดกลิ่นของเศษอาหาร ที่เราใส่เข้าไปนะคะ ถ้าใครมีมูล มูลไส้เดือนหรือ เป็นพวกปุ๋ยคอกที่เราแช่น้ำค้างคืนไว้หนึ่งคืนแล้วเราก็ใส่ได้นะคะ พวก ปุ๋ยคอกนั้นมันก็จะช่วยให้ ทำให้เศษอาหาร ของเราก็ย่อยง่ายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำชีวภาพนะคะ อี เอ็ม เนาะหรือว่าถ้าใครมี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่เข้าไปได้ด้วยก็ได้นะคะนี่ มันก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆเนี่ยวิธีเนี้ยเขามีสอนใน YouTube มาหลายท่านแล้วนะแต่ป้าปุ้มไม่เคยใช้หรอก เพราะว่าที่เนี่ย สวนที่ป้าปุ้มอยู่เนี่ย มันต้องลงทุนเยอะนะคะเพราะว่าที่เนี่ยอากาศร้อนถ้าเราจะปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยป้าปุ้มจะต้อง ลงทุนกลางสแลนนะคะ ทีนี้ป้าปุ้มก็ไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้นนะก็ปลูกได้นิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วก็มันมีกลุ่ม พัฒนาชุมชนนะน่าจะเป็นอบต.วันนั้นอสม.เขามามาแจกนะคะ แจกเป็นถัง เขาเอาถังขยะเดี๋ยวป้าปุ้มจะถ่ายคลิปให้ชมนะคะถังขยะ อ่าสองตัวเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อ่ะต่อนะคะ นี่เขาเอามาแจกนะคะ ก็คือจริงๆมันคือถังขยะสองสองอันนะคะ เขาเอามาสองอัน แล้วก็ เห็นไหมเอ่ย เขาเอามาประกบติดกันนะคะ นี่ ประกบติดกัน เห็นไหมเอ่ย จะเลอะๆหน่อยนะเพราะป้าปุ้มไม่ได้ใช้เอาวางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ อีกอันนึงใบอันนึงใบอันล่างเนี่ยเขาก็จะเจาะรูไว้เห็นไหมคะ นี่เขาจะเจาะรูเอาไว้ หลักการเดียวกันก็คือเพื่อที่จะให้ เศษ อาหารในครัวเรือนของเรานะคะ ย่อยสลายแล้วก็ออกตามรูนี้นะคะแล้วก็ ลงไปใน แปลงผักของเรานะคะเพื่อเป็น อาหารนะคะเป็นปุ๋ยให้พืชที่เราปลูกไว้นะคะ แล้วก็ตัวถังด้านบนเขาก็จะประกบอย่างนี้นะคะแต่เขาไม่ได้เจาะรู นะคะเพราะว่าข้างล่างเขาเจาะแล้ว แล้วก็จะมีเป็นฝาให้มาอันหนึ่งจริงๆมันคงมีทั้งสองสองถังนะคะเพราะมันมันคือถังขยะแต่ทีเนี้ยพอประกบติดกันอีกอันก็คงไม่ได้ใช้ฝานี้ก็คือเอาไว้ปิด ปิดด้านบน เพื่อไม่ให้ ตัวอะไรมันเข้าไปนะคะ แต่ความที่มันเบาเนอะป้าปุ้มก็แนะนำให้หาหินมาวางทับเอาไว้นะคะบางทีเจอลม ลมพายุพัดแรงก็บินหายไปก็มีนะคะป้าปุ้มต้องไปตามเก็บ แต่ทีเนี้ยป้าปุ้มไม่ได้ใช้เพราะว่า พื้นพื้นที่ที่ป้าปุ้มอยู่ในในสวนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นดินภูเขานะคะแข็ง กว่าจะขุดกว่าจะอะไรกว่าจะฝังเนี่ยมันต้องฝังลึกๆเนาะ ให้ให้ได้ระดับประมาณเนี้ยน่าจะ ดีนะคะแต่ทีเนี้ย ป้าปุ้มไม่ได้ใช้ เขาไปแจกหลายบ้านบางบ้านเขาก็ไม่ได้ปลูกผักเขาก็ไม่ได้ใช้ก็น่าจะทิ้งไว้ในบ้านนะนะ แจกไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่าถ้าอนาคตเนี่ยถ้าป้าปุ้มจะใช้ใช้อันเนี้ยก็คือเหมาะกับ ถ้าเราจะปลูกผักในบ่อวง บ่อวงที่เป็นบ่อวงปูนที่เขาทำ ถังน้ำบ่อน้ำอะไรอย่างนั้นอ่ะ อันใหญ่ๆหน่อยแล้วเราก็ฝังฝังไปพร้อมกับอันนี้ได้นะคะเพราะว่า มันต้องลึกไงคะเราจะได้ไม่ต้องขุดเพราะว่าที่ตรงเนี้ย สวนป้าปุ้มเนี่ยขุดไม่ไหวนะคะต้องต้องปลูกผักในบ่อวงลงทุนซื้อบ่อวงสักสักวงหนึ่งมาแล้วก็ลองลองฝังตัวนี้ลงไปแล้วก็ปลูกผักนะคะ ให้ฝังอยู่ระดับประมาณนี้เนาะเนี่ย แล้วก็เราจะได้เปิดฝาไว้ ใส่ ขยะครัวเรือนเราได้นะคะหลักการคล้ายๆกัน ลองไปทำดูก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ใช้บ่อวงเนะมันก็เป็นต้นทุนนะเนาะ ถ้าสวนไทยดินดีแล้วก็มีแปลงผักนะคะ ก็ฝังอยู่ข้างๆแปลงผักเนี่ย เนี่ย เขาใช้น็อตยึดนะคะน็อตเกลียวเนี่ยสนิมขึ้นแล้ว เห็นไหมคะแค่ใช้น็อต น็อตเกลียวหมุนเกลียวเข้าไปก็คือยึดติดแล้วค่ะง่ายๆแต่ก็ต้องมาบากตรงนี้หน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็น ตรงเนี้ยน่าจะเป็นถังน้ำ เขาอาจจะเอาถังน้ำเท่าที่เท่าที่ป้าปุ้มเดานะอันนี้น่าจะเป็นถังน้ำแล้วไซส์มันคงคงจะไล่เรียกอันนี้น่าจะถังขยะเพราะมันมีฝามาด้วย นะคะ หรือยังไงก็ไม่รู้นะแต่เนี่ยเขาบากออกเห็นไหม ไอตัวบนเนี่ยเขาบากออกตัวนี้ไม่ต้องบาก ประกบลงไปเลยนะคะ อืม ไม่แน่ใจว่าอันนึงเป็นถังขยะหรือว่าอันนึงเป็นถังน้ำหรือว่าเป็นถังน้ำทั้งคู่ก็ไม่แน่ใจนะคะ บอกไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เขาให้มาแบบนี้นะคะเนี่ยจริงๆป้าปุ้มเคยไปลองฝังแล้วรอบหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยมัน ตรงที่ไปฝังมันไม่ได้ปลูกผักไง ก็เลยเออเอาขึ้นดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปหาวิธี ทำยังไงให้ใช้ได้เกิดประโยชน์นะเขาอุตส่าห์ให้มาแล้วอะเนาะ จะทิ้งก็เสียดายใช่ไหมล่ะ อาจจะต้องลงทุน ซื้อบ่อวงมา <laughs> โอเคค่ะลองไปทำกันดูนะคะสวัสดีค่ะ